การตัดใครบางคนออกจากชีวิตเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนแต่โดยทั่วไปคนที่อาจไม่ควรอยู่ในชีวิตคุณหรือไม่ควรได้รับความช่วยเหลือมากเกินไปอาจมีลักษณะดังนี้ 1. คนที่เอาเปรียบคุณตลอดเวลาขอความช่วยเหลือจากคุณเสมอแต่ไม่เคยช่วยเหลือหรือสนับสนุนคุณเลย 2. คนที่ไม่เคารพคุณทำให้คุณรู้สึกแย่ดูถูกหรือทำให้คุณเสียความมั่นใจ 3. คนที่สร้างปัญหาให้ตลอดมีแต่เรื่องดราม่าปัญหาและความวุ่นวายที่คุณต้องคอยรับมือ 4. คนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองขอให้คุณช่วยเหลือแต่ไม่เคยนำคำแนะนำไปใช้หรือทำให้ตัวเองดีขึ้น 5. คนที่ทำร้ายคุณทางร่างกายหรือจิตใจ คนที่พูดจาทำร้ายจิตใจหรือละเมิดความเป็นส่วนตัวของคุณ 6. คนที่พลังลบเยอะเกินไปมองโลกในแง่ร้ายวิจารณ์ทุกอย่างทำให้คุณรู้สึกหมดพลังตลอดเวลา 7. คนที่หลอกลวงและโกหกตลอดเวลาไม่สามารถไว้ใจได้พูดอย่างทำอย่างหรือมักบิดเบือนความจริงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง 8. คนที่หึงหวงหรือควบคุมคุณมากเกินไปไม่ให้คุณมีอิสระในการใช้ชีวิตคอยจับผิดหรือพยายามบงการทุกอย่าง 9. คนที่เห็นแก่ตัวขั้นสุดคิดถึงแต่ตัวเองไม่สนใจว่าคุณจะรู้สึกยังไงหรือไม่เคยช่วยเหลือคุณกลับ 10. คนที่ขโมยพลังงานหรือความสุขของคุณเวลาคุยกันแล้วคุณรู้สึกหมดแรงท้อแท้หรือไม่มีความสุข 11. คนที่ชอบแข่งกับคุณตลอดไม่เคยจริงใจกับคุณมองคุณเป็นคู่แข่งมากกว่าเพื่อนหรือพยายามทำให้คุณดูแย่ 12. คนที่ไม่ให้เกียรติคุณในที่สาธารณะพูดจาดูถูกคุณต่อหน้าคนอื่นหรือไม่เคยให้คุณได้รับความเคารพในกลุ่ม 13. คนที่ชอบขอความช่วยเหลือแต่ไม่เคยพัฒนาขอให้คุณช่วยทุกเรื่องแต่ไม่เคยพยายามทำอะไรด้วยตัวเอง 14. คนที่มองว่าคุณเป็นที่รองรับอารมณ์ระบายความเครียดใส่คุณเสมอโดยไม่สนใจว่าคุณจะโอเคหรือไม่ 15. คนที่ไม่เคยดีใจในความสำเร็จของคุณอิจฉาหรือดูถูกเวลาคุณมีความก้าวหน้าแทนที่จะสนับสนุน 16. คนที่พูดลับหลังคุณในทางไม่ดีทำดีกับคุณต่อหน้าแต่กลับนินทาหรือใส่ร้ายคุณลับหลัง 17. คนที่ชอบใช้คุณเป็นตัวเลือกให้ความสำคัญกับคุณเฉพาะเวลาที่เขาต้องการอะไรบางอย่าง 18. คนที่ไม่เคยขอโทษเมื่อทำผิดทำผิดซ้ำๆแต่ไม่เคยยอมรับหรือพยายามแก้ไข 19. คนที่ชอบกดดันให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการไม่เคารพขอบเขตของคุณและบังคับให้ทำสิ่งที่คุณไม่สบายใจ 20. คนที่ชอบยืมเงินแต่ไม่คืนหรือยืมแล้วหายเงียบหรือพยายามทำให้คุณรู้สึกผิดหากคุณไม่ให้ยืม 21. คนที่ใช้คำว่าเพื่อนหรือครอบครัวเป็นข้ออ้างในการเอาเปรียบอ้างความสัมพันธ์เพื่อให้คุณช่วยเหลือโดยไม่คิดถึงความเสียหายที่คุณต้องแบกรับ 22 คนที่ชอบแขวนชีวิตไว้กับคุณไม่พยายามทำอะไรด้วยตัวเองแต่พึ่งพาคุณจนเกินไป 23 คนที่เอาคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเสมอทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ดีพอหรือพยายามกดคุณให้ต่ำลง 24 คนที่ชอบสร้างปัญหาให้คุณโดยตรงทำให้คุณเดือดร้อนโดยไม่สนใจผลกระทบที่คุณต้องเผชิญ 25 คนที่ไม่เคยเคารพเวลาของคุณนัดแล้วเบี้ยวมาสายตลอดหรือทำให้คุณต้องรอโดยไม่สนใจความลำบากของคุณ 26 คนที่ไม่เคยฟังคุณจริงๆเวลาคุยกันมักเปลี่ยนเรื่องไปที่ตัวเองหรือไม่สนใจสิ่งที่คุณพูด 27 คนที่ไม่เคารพขอบเขตของคุณฝืนใจคุณหรือพยายามบังคับให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ 28 คนที่แกล้งเป็นเพื่อน แต่จริงๆหวังผลประโยชน์อยู่กับคุณเพราะต้องการบางอย่างไม่ใช่เพราะความจริงใจ 29 คนที่มองทุกอย่างเป็นเรื่องแข่งขันไม่เคยร่วมยินดีกับคุณแต่พยายามทำให้ตัวเองดูเหนือกว่าเสมอ 30 คนที่ชอบจุดไฟให้เกิดดราม่าสร้างปัญหาหรือทำให้คนรอบตัวขัดแย้งกัน 31 คนที่ขอโทษแต่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทำผิดซ้ำๆแล้วบอกว่าเสียใจแต่สุดท้ายก็ทำแบบเดิมอีก 32 คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าพูดหรือทำสิ่งที่ลดความมั่นใจของคุณอยู่เสมอ 33 คนที่ชอบตัดสินหรือดูถูกชีวิตคุณวิจารณ์สิ่งที่คุณทำโดยไม่เคยเข้าใจหรือสนับสนุน 34 คนที่ชอบทำให้คุณรู้สึกผิดใช้อารมณ์หรือคำพูดเพื่อทำให้คุณรู้สึกผิดทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิด 35 คนที่อิจฉาคุณจนออกนอกหน้าไม่อยากให้คุณประสบความสำเร็จหรือพยายามลดค่าความสำเร็จของคุณ 36 คนที่ไม่จริงใจกับคุณพูดอย่างทำอย่างหรือแกล้งทำเป็นหวังดีทั้งที่ไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆ 37 คนที่ไม่เคยช่วยคุณเลยแม้แต่ครั้งเดียวเวลาคุณต้องการความช่วยเหลือเขาหายตัวไปเสมอ 38 คนที่ทำให้คุณหมดแรงทุกครั้งที่เจอเวลาคุยด้วยแล้วรู้สึกเหนื่อยใจหมดพลังหรือเครียดตลอด 39 คนที่ชอบใช้คุณเป็นเครื่องมือเห็นคุณเป็นแค่ทางผ่านในการบรรลุเป้าหมายของเขา 40 คนที่ไม่ให้ความสำคัญกับคุณเลยมีคุณในชีวิตแต่ไม่เคยให้คุณค่าหรือใส่ใจความรู้สึกของคุณ 41 คนที่ชอบกดดันให้คุณเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาไม่เคารพในสิ่งที่คุณเป็นและพยายามบังคับให้คุณเปลี่ยนเพื่อให้เขาพอใจ 42 คนที่ไม่เคยให้กำลังใจคุณเลยเวลาคุณเจอปัญหาเขาไม่ช่วยเหลือไม่ปลอบใจหรือทำให้คุณรู้สึกแย่กว่าเดิม 43 คนที่หักหลังหรือทรยศคุณเคยทำสิ่งที่ทำลายความไว้ใจของคุณแต่ยังทำซ้ำอีก 44 คนที่ไม่สามารถรักษาคำพูดได้สัญญาอะไรไว้แต่ไม่เคยทำได้จริง 45 คนที่ทำให้คุณต้องพยายามมากเกินไปคุณต้องทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ต่อไปขณะที่เขาไม่ทำอะไรเลย 46 คนที่เอาความลับของคุณไปเผยแพร่ไม่ให้เกียรติความเป็นส่วนตัวของคุณและนำเรื่องของคุณไปพูดต่อ 47 คนที่ชอบโยนความผิดให้คุณเวลามีปัญหาเขาไม่เคยรับผิดชอบแต่กลับโทษคุณตลอด 48 คนที่เห็นแก่ตัวและไม่มีน้ำใจไม่เคยช่วยเหลือใครไม่คิดถึงความรู้สึกของคนอื่น 49 คนที่เป็นพิษกับสังคมมีพฤติกรรมที่ส่งผลลบต่อสังคมเช่นหลอกลวงโกงหรือทำร้ายผู้อื่น 50 คนที่ใช้คุณเป็นที่ระบายอารมณ์เวลามีปัญหาเขาเอาความเครียดมาลงกับคุณเสมอ 51 คนที่ทำให้คุณสงสัยในคุณค่าของตัวเองทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอทั้งที่คุณไม่ได้ผิดอะไร 52 คนที่พูดจาแย่กับคุณแต่พูดดีใส่คนอื่นทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นคนที่ไม่มีความหมายในชีวิตเขา 53 คนที่หลอกใช้ความใจดีของคุณรู้ว่าคุณเป็นคนดีแล้วใช้สิ่งนั้นมาหาประโยชน์จากคุณ 54 คนที่เป็นพิษในความสัมพันธ์โรแมนติกไม่ซื่อสัตย์ไม่ให้เกียรติหรือทำให้คุณเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำอีก 55 คนที่สร้างความวุ่นวายในชีวิตคุณโดยไม่มีเหตุผลชอบหาเรื่องมีปัญหาตลอดเวลาและดึงคุณเข้าไปเกี่ยวข้อง 56 คนที่ไม่ให้โอกาสคุณเลยเวลาคุณทำผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยเขาไม่เคยให้อภัยหรือให้โอกาสคุณแก้ไข 57 คนที่มองว่าคุณมีค่าแค่ตอนที่เขาต้องการอะไรบางอย่างเวลาคุณไม่สามารถช่วยเหลือ เขาก่อ 58 คนที่คิดว่าตัวเองถูกเสมอไม่เคยรับฟังความคิดเห็นของคุณและมองว่าคุณผิดตลอด 59 คนที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเวลาต้องอยู่ด้วยไม่ว่าเพราะพฤติกรรมคำพูดหรือพลังงานของเขาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเสมอ 60 คนที่ไม่เคยแสดงความขอบคุณเวลาคุณช่วยเหลือเขาไม่เคยเห็นค่าหรือคิดว่ามันเป็นเรื่องที่คุณต้องทำ 61 คนที่ชอบบงการชีวิตคุณต้องการควบคุมทุกอย่างที่คุณทำไม่ให้คุณมีอิสระในการตัดสินใจ 62 คนที่ทำให้คุณต้องเสียสละตัวเองตลอดเวลาคุณต้องยอมลดค่าตัวเองเพื่อให้เขามีความสุข 63 คนที่ขโมยโอกาสจากคุณเวลาเห็นคุณกำลังจะประสบความสำเร็จเขาพยายามขัดขวางหรือแย่งโอกาสไป 64 คนที่ดูถูกความฝันของคุณพูดเสียดสีหรือทำให้คุณหมดกำลังใจในการทำตามเป้าหมาย 65 คนที่ไม่รู้จักขอบเขตระหว่างกันบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของคุณโดยไม่สนใจความรู้สึก 66 คนที่มีพฤติกรรมทำลายล้าง ใช้ยาเสพติดติดการพนันหรือตัดสินใจทำสิ่งที่ส่งผลเสียต่อตัวเองและคุณ 67 คนที่ชอบเอาตัวรอดโดยโยนคุณเป็นแพะรับบาปเวลามีปัญหาเขาเลือกปกป้องตัวเองโดยทำให้คุณเป็นคนผิด 68 คนที่ชอบทำตัวเป็นเหยื่อทั้งที่เป็นคนสร้างปัญหาเอง ไม่เคยยอมรับว่าตัวเองเป็นต้นเหตุของปัญหาแต่กลับโทษคนอื่น 69 คนที่ไม่สามารถรักษาความลับได้คุณบอกอะไรไปไม่นานก็กลายเป็นเรื่องที่คนอื่นรู้กันหมด 70 คนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ มีพฤติกรรมคบซ้อนหลอกลวงหรือเล่นกับความรู้สึกของคนอื่น 71 คนที่ใช้ความสัมพันธ์เป็นเครื่องมือเพื่อความได้เปรียบคบคุณเพราะหวังผลไม่ใช่เพราะความจริงใจ 72 คนที่ชอบแข่งขันกับคุณตลอดเวลา ไม่เคยปล่อยให้คุณมีช่วงเวลาที่ดีแต่พยายามเอาชนะตลอด 73 คนที่สร้างปัญหาทางการเงินให้คุณยืมเงินแล้วไม่คืนหลอกให้คุณลงทุนหรือใช้เงินของคุณโดยไม่ขออนุญาต 74 คนที่มองว่าตัวเองสำคัญกว่าคนอื่นเสมอคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกและไม่เคยสนใจความรู้สึกของใคร 75 คนที่ไม่เคยรักษาสัญญา พูดแล้วไม่ทำหรือผิดสัญญาบ่อยๆ โดยไม่มีเหตุผลที่ดี 76 คนที่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวแม้จะอยู่ด้วยกันไม่ให้คุณรู้สึกว่ามีค่าหรือทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีใครอยู่ข้างคุณ 77 คนที่เปลี่ยนไปเมื่อเจอคนที่มีผลประโยชน์มากกว่าเวลามีคนที่ให้ผลประโยชน์มากกว่าเขาจะทิ้งคุณทันที 78 คนที่ไม่เคยแสดงความสำนึกผิดเวลาทำผิดพลาดไม่เคยขอโทษหรือพยายามปรับปรุงตัวเอง 79 คนที่ชอบเอาคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพื่อกดคุณลงทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอหรือด้อยค่ากว่าคนอื่น 80 คนที่ใช้ความกลัวหรือความรู้สึกผิดมาควบคุมคุณทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ทำตามเขาจะโกรธหรือคุณเป็นคนไม่ดี สรุปโดยรวม คนที่ควรตัดออกจากชีวิต ควรหลีกเลี่ยงคนที่เอาเปรียบหลอกลวงนินทาหรือไม่จริงใจกับคุณคนที่ไม่เคารพขอบเขตชอบแข่งขันหรือทำให้คุณรู้สึกแย่ก็ไม่ควรอยู่ในชีวิตหากใครทำให้คุณหมดพลังขาดความสุขหรือมองคุณเป็นแค่เครื่องมืออาจถึงเวลาที่ต้องเว้นระยะห่างและเลือกอยู่กับคนที่ให้พลังบวกแทน